ปีนี้คุณจะมีการงานที่ก้าวหน้า มีความรักที่หวานชื่นและจะได้โชคลาภก้อนโตอย่างที่หวัง ผมกฤษ confirm ดวงชะตามาแล้ว ทุกวงการ
โทร 1900111454
แล้วคุณจะเป็นเศรษฐีในไม่ช้า
เสียงนะได้ดูดวงกับอาจารย์ช้างทั้งนั้นเลยอ่ะ และอย่างเราอ่ะจะมีโอกาสได้ดูเหรอ ได้สิเธอ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ให้ผมอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาทำนายดวงชะตาให้คุณ
โทร 1900 111 488
กับข้าวจะอร่อย หนูจะรวยหรือเปล่าคะ
โอ้ยรวยสิ ลองเสี่ยงโชคไว้บ้างนะ ได้ลาภก้อนโต
แล้วดวงความรักกับงานของหนูล่ะคะ
ดวงหนูเนี่ยจะได้ตกถังข้าวสารมีแววเป็นเจ้าของกิจการด้วยนะเนี่ย อยากรู้ว่าดวงจะดี จะรวยไหม
โทร 1900 111 454
หากคุณอยากรู้ว่าคนที่คุณแอบชอบอยู่ใช่เนื้อคู่หรือเปล่า คนที่คบอยู่ใช่คู่แท้ของคุณหรือไม่ ให้ผมกฤษ confirm ตอบทุกคำถามเรื่องความรักให้กับคุณแม่นยำแน่นอน
โทร 1900 111 454
confirm
อาจารย์ค่ะกิจการของหนูจะเป็นยังไงบ้างคะ
ดวงเรื่องงานตอนนี้กำลังรุ่งครับ มีเกณฑ์ค้าขายร่ำรวย
ความรักอะคะ
มีโอกาสจะได้เจอคนที่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ ให้ปีนี้เป็นปีทองคุณ โทรปรึกษาผมอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา
โทร 1900 111 45
ช่วงนี้ดวงหนูจะเป็นยังไงบ้างคะพี่ปู
ดวงดีนะเนี่ยกำลังจะได้ลาภก้อนโต
แล้วดวงหนูล่ะคะ เรื่องความรักกับการงานนะคะ
โอ้ยความรักกำลังมาแรงดีไม่ดีได้เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยทุกคำถามปูมีคำตอบให้คุณเสมอ
โทร 1900 111 454
ผมแมนการิน ได้ศึกษามาแล้วว่าตัวเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือ มีอิทธิพลต่อผู้ใช้ พลังด้านบวก อาจช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าได้ เชิญพิสูจน์เบอร์โทรศัพท์ของคุณกับผม โทร 1900 111 454
กลุ่มเป็นปีทองของอภัยประสบความสำเร็จการเรียน การงาน การเงิน ความรักและครอบครัว ตลอดจนมีความสุขในการดำเนินในวิถีชีวิตตรวจดวงชะตาให้คุณแบบเจาะลึกทั้ง 12 ราศีโทรหา
โทร 1900 111 454
คนที่เกิดวันจันทร์ดวงเป็นผู้นำการค้าวันอังคารวาสนาดีมีความสามารถวันพุธมีเงินทองใช้ร่ำรวยจะได้เป็นเศรษฐีถ้าอยากฟังกันแบบเต็มอิ่มใจ
โทร 1900 111 454
confirm ดวงชะตาของคุณในปีนี้จะเป็นอย่างไรเดือนไหนดีเดือนไหนไม่ดีทั้งการงานการเงินความรักและโชคลาภชี้กันชัดๆแบบแม่นยำแน่นอน ให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณ
โทร 1900 111 499
ชะตาของคนที่เกิดในราศีพิจิกปีนี้ชาวราศีพิจิกถือว่าเป็นปีแห่งการพ้นโพยภัยจะเกิดโชคลาภใหญ่ในดวงชะตาครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ 18 ปีติดตามความเคลื่อนไหวดวงชะตาคุณในทุกราศี
โทร 1900 111 454
เมื่อก่อนดาวการเงินราหูโคจรเป็นมหามงคลบูชาเทพราหูทรงคุณจะเป็นมหามงคลกลางราศีตุลปีนี้จังหวะนี้คนบูชาพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏเป็นรับเสริมมงคลอย่างเต็มรูปแบบ
โทร 900 111 454
เรื่องทำมาค้าขายจะรุ่งหรือไม่บอกยากนะคะดูอย่างคุณปุ๊กสิคะ จบจากเมืองนอกแต่กลับมาขายก๋วยเตี๋ยวจนรวยใช่
เรื่องค้าขายนะคะต้องเก่งปุ๊กก็ได้คุณปูนี่แหละค่ะเป็นที่ปรึกษาเรื่องดวงให้ปุ๊ก
อยากรู้ดวงชะตาโทรหาปูสิคะ
โทร 1900 111 411
วันนี้พี่ปูมีคำแนะนำดีๆให้เราไหมคะ
ดวงน้องสองคนเนี่ยเสริมกันดีอยู่แล้วก็พากันรวยได้จ้า
ก็ได้รับคำชี้แนะดีๆจากพี่ปูจนทำให้ครอบครัวเรามีความสุขค่ะ
ลองให้ปูเป็นที่ปรึกษาคุณไหมคะ
โทร 1900 111 411